สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันกับหมวยอีกครั้งในช่อง YouTube ถามประกันค่ะ กับหัวข้อ ข้อยกเว้นทั่วไปของสัญญาเพิ่มเติมประกันสุขภาพแบบ เฮลล์ฟิตดีดี ค่ะ ข้อยกเว้นทั่วไป การประกันภัยนี้ไม่คุ้มครองค่าใช้จ่ายจากการรักษาพยาบาล หรือความเสียหายที่เกิดจากการบาดเจ็บหรือการเจ็บป่วย วงเล็บรวมทั้งภาวะแทรกซ้อน อาการหรือภาวะความผิดปกติที่เกิดจาก ข้อที่หนึ่ง ภาวะที่เป็นผลจากความผิดปกติที่เกิดขึ้นแต่กำเนิด หรือระบบการสร้างอวัยวะของร่างกายไม่สมบูรณ์ แต่กำเนิด หรือโรคทางพันธุกรรม หรือความผิดปกติในการพัฒนาการของร่างกาย เว้นแต่สัญญาเพิ่มเติมนี้ มีผลคุ้มครองมาไม่น้อยกว่า หนึ่ง ปี วงเล็บ หนึ่ง ปี และปรากฏอาการหลังผู้เอาประกันภัยมีอายุครบ สิบหก ปีบริบูรณ์ ข้อ สอง การตรวจรักษาหรือการผ่าตัดเพื่อเสริมสวย หรือการแก้ไขปัญหาผิวพรรณ สิว ฝ้า กระ รังแค ผมร่วง หรือการควบคุมน้ำหนักตัว การผ่าตัดที่สามารถทดแทนด้วยการรักษาแนวทางอื่น เว้นแต่เป็นการตกแต่งบาดแผลอันเนื่องมาจากอุบัติเหตุที่ได้รับความคุ้มครอง ข้อ สาม การตั้งครรภ์ แท้งบุตร ทำแท้ง การคลอดบุตร โรคแทรกซ้อนจากการตั้งครรภ์ การแก้ไขปัญหาการมีบุตร การแก้ไขปัญหาการมีบุตรยาก วงเล็บ รวมถึงการสืบวิเคราะห์และการรักษา การทำหมันหรือการคุมกำเนิด ยกเว้น มะเร็งครรภ์ มะเร็งครรภ์ไข่ปลาอุก ข้อที่สี่ โรคเอดส์ หรือกามโรค หรือโรคติดต่อทางสัมพันธ์ โดยโรคเอดส์ให้รวมถึงภูมิคุ้มกันบกพร่อง ซึ่งเกิดจากการตัดเชื้อไวรัสเอดส์ และให้หมายความรวมถึง การติดเชื้อจุลชีพฉวยโอกาส หรือการติดโรค หรือการเจ็บป่วยใดๆ ซึ่งโดยโดยผลการตรวจเลือดแสดงเป็นเลือดบวกของไวรัส เอช ไอ วี การติดเชื้อจุลชีพฉวยโอกาสให้รวมถึง แต่ไม่จำกัดเฉพาะเชื้อที่ทำให้เกิดโรคปอดบวมหรือปอดอักเสบ เชื้อที่ทำให้เกิดโรคลำไส้อักเสบเรื้อรัง เชื้อไวรัสหรือและหรือเชื้อรา ที่แพร่กระจายอยู่ทั่วไป เนื้องอกร้ายแรง ให้รวมถึงแต่ไม่จำกัดเฉพาะเนื้องอก มะเร็งต่อมน้ำเหลืองที่ระบบประสาทส่วนกลาง และหรือโรคร้ายแรงอื่นๆ ซึ่งเป็นที่รู้จักในปัจจุบันนี้ว่าเป็นอาการของภูมิคุ้มกันบกพร่อง หรือซึ่งเป็นสาเหตุที่ทำให้คนที่เป็นเสียชีวิตอย่างกะทันหัน ป่วย หรือทุพพลภาพ โรคภูมิคุ้มกันบกพร่อง ให้รวมถึงเชื้อไวรัส เอช ไอ วี ที่ทำให้เกิดโรคสมองเสื่อม สำหรับข้อที่สี่ จะมีภาษาอังกฤษกำกับด้วยนะคะ ยังไงเนี่ยให้คุณลูกค้า เมื่อได้รับกรมธรรม์แล้ว ให้เปิดไปดูในหมวดข้อยกเว้นทั่วไปด้วยนะคะ ต่อเลยค่ะ ข้อที่ห้า การตรวจรักษาหรือการป้องกัน การใช้ยาหรือสารต่างๆ เพื่อชะลอการเสื่อมของวัย หรือการให้ฮอร์โมนทดแทนในวัยใกล้หมด หรือหมดฤดู การเสื่อมสมรรถภาพทางเพศในหญิงหรือชาย การรักษาความผิดปกติทางเพศ และการแปลงเพศ ข้อที่หก การตรวจสุขภาพ การร้องขอเข้าอยู่รักษาตัวในโรงพยาบาล หรือร้องขอการผ่าตัด การพักฟื้น หรือการพักเพื่อการฟื้นฟู หรือการรักษาโดยวิธีให้พักอยู่เฉยๆ หรือการพักรักษาตัวในโรงพยาบาล เพื่อให้มีผู้ช่วยดูแลทั่วไป การตรวจ หรือการรักษาที่ไม่เกี่ยวข้องกับโรคที่เป็นสาเหตุของการรับตัวไว้ในโรงพยาบาล การตรวจวินิจฉัยการบาดเจ็บ หรือการป่วย การรักษาหรือการตรวจวิเคราะห์เพื่อหาสาเหตุซึ่งไม่ใช่ความจำเป็นทางการแพทย์ หรือไม่เป็นมาตรฐานทางการแพทย์ ข้อเจ็ด การตรวจรักษาความผิดปกติเกี่ยวกับสายตา การทำเลสิก ค่าใช้จ่ายสำหรับอุปกรณ์เพื่อช่วยในการมองเห็น หรือการรักษาความผิดปกติของการมองเห็น ข้อที่ แปด การตรวจรักษาหรือผ่าตัดเกี่ยวกับฟันหรือเหงือก การทำฟันปลอม การครอบฟัน การรักษารากฟัน อุดฟัน การจัดฟัน ขูดหินปูน ถอนฟัน การใส่รากฟันเทียม ยกเว้นในกรณีจำเป็นอันเนื่องจากการบาดเจ็บโดยอุบัติเหตุ ซึ่งไม่รวมค่าฟันปลอม การครอบฟัน และการรักษารากฟันหรือใส่รากเทียม ข้อ เก้า การรักษาหรือการบำบัดการติดยาเสพติดให้โทษ บุหรี่ สุรา หรือสารออกฤทธิ์ต่อจิตประสาท สิบ การตรวจรักษาอาการหรือโรคที่เกี่ยวเนื่องกับภาวะทางจิตใจ โรคทางจิตเวช หรือทางพฤติกรรม หรือความผิดปกติทางบุคลิกภาพ รวมถึงสภาวะสมาธิสั้น ออทิซึม เครียด ความผิดปกติของการกิน หรือความวิตกกังวล สิบเอ็ด การตรวจรักษาที่ยังอยู่ในระหว่างทดลอง การตรวจหรือการรักษาโรคหรืออาการหยุดหายใจขณะหลับ การตรวจหรือการรักษาความผิดปกติของการนอนหลับ การนอนกรน สิบสอง การปลูกฝีหรือการฉีดวัคซีนป้องกันโรค ยกเว้นการฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าภายหลังการถูกสัตว์ทำร้าย และวัคซีนป้องกันบาดทะยักภายหลังได้รับการบาดเจ็บ สิบสาม การตรวจรักษาที่ไม่ใช่การแพทย์แผนปัจจุบัน รวมถึงการแพทย์ทางเลือก สิบสี่ ค่าใช้จ่ายที่เกิดจากการรักษาพยาบาลที่ผู้เอาประกันภัย ซึ่งเป็นแพทย์สั่งให้แก่ตัวเอง รวมทั้งค่าใช้จ่ายที่เกิดจากการตรวจรักษาพยาบาลจากแพทย์ ผู้ซึ่งเป็นบิดา มารดา คู่สมรส หรือบุตรของผู้เอาประกันภัย สิบห้า การฆ่าตัวตาย การพยายามฆ่าตัวตาย การทำร้ายร่างกายตนเอง หรือการพยายามทำร้ายร่างกายตนเอง ไม่ว่าจะเป็นการกระทำโดยตนเอง หรือยินยอมให้ผู้อื่นกระทำ ไม่ว่าจะอยู่ในระหว่างวิกลจริตหรือไม่ก็ตาม ทั้งนี้รวมถึงอุบัติเหตุจากการที่ผู้เอาประกันภัยกิน ดื่ม หรือฉีดยา หรือสารมีพิษเข้าร่างกาย การใช้ยาเกินกว่าที่แพทย์สั่ง สิบหก การบาดเจ็บที่เกิดขึ้น ยันเป็นผลมาจากการกระทำของผู้เอาประกัน วงเล็บหนึ่ง ขณะอยู่ภายใต้ฤทธิ์สารเสพติดหรือยาเสพติดให้โทษจนไม่สามารถครองสติได้ หรือ วงเล็บสอง ขณะอยู่ภายใต้ฤทธิ์สุราโดยมีระดับแอลกอฮอล์ในร่างกายขณะตรวจเทียบเท่ากับระดับแอลกอฮอล์ในเลือดตั้งแต่ หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ขึ้นไป หรือ วงเล็บสาม ขณะอยู่ภายใต้ฤทธิ์สุราจนไม่สามารถครองสติได้ ในกรณีที่ไม่มีการตรวจวัด หรือในกรณีที่ไม่สามารถตรวจวัดระดับแอลกอฮอล์ได้ สิบเจ็ด การบาดเจ็บที่เกิดขึ้นขณะที่ผู้เอาประกันภัยก่ออาชญากรรมที่มีความผิดสถานหนัก หรือขณะถูกจับกุม หรือหลบหนีการจับกุม สิบแปด การบาดเจ็บที่เกิดขึ้นขณะที่ผู้เอาประกันภัยแข่งรถหรือแข่งเรือทุกชนิด แข่งม้า แข่งสกีทุกชนิด รวมถึงเจ็ตสกีด้วย แข่งสเก็ต ชกมวย โดดร่ม วงเล็บ เว้นแต่การโดดร่มเพื่อรักษาชีวิต เล่นหรือแข่งพารามอเตอร์ ร่มบิน เครื่องร่อน ขณะกำลังขึ้นหรือกำลังลงหรือโดยสารอยู่ในบอลลูน เล่นบันจี้จัมป์ ดำน้ำที่ต้องใช้ถังอากาศและเครื่องช่วยหายใจใต้น้ำ สิบเก้า สงคราม การรุกราน การกระทำที่มุ่งร้ายของศัตรูต่างชาติ หรือการกระทำที่มุ่งร้ายคล้ายสงคราม ไม่ว่าจะได้มีการประกาศสงครามหรือไม่ก็ตาม หรือสงครามกลางเมือง การแข็งข้อ การกบฏ การจลาจล การนัดหยุดงาน การก่อความวุ่นวาย การปฏิวัติ การรัฐประหาร การประกาศกฎอัยการศึก หรือเหตุการณ์ใดๆ ซึ่งจะเป็นเหตุให้มีการประกาศหรือคงไว้ซึ่งกฎอัยการศึก ยี่สิบ การก่อการร้ายที่เกิดจากการกระทำซึ่งใช้กำลังหรือความรุนแรงและหรือมีการข่มขู่โดยบุคคลหรือกลุ่มบุคคลใดไม่ว่าจะเป็นการกระทำเพียงลำพัง การกระทำการแทน หรือที่เกี่ยวเนื่องกับองค์กรใด หรือรัฐบาลใด ซึ่งกระทำเพื่อผลทางการเมือง ศาสนา ลัทธินิยม หรือจุดประสงค์ที่คล้ายคลึงกัน รวมทั้งเพื่อต้องการส่งผลให้รัฐบาลและหรือสาธารณชน หรือส่วนหนึ่งส่วนใดของสาธารณชน ตกอยู่ในภาวะตื่นตระหนก หวาดกลัว และข้อ สิบเอ็ด เอ้ย ยี่สิบเอ็ด การแผ่รังสีหรือการแพร่กัมมันตรังสีจากเชื้อเพลิงนิวเคลียร์หรือจาก กากนิวเคลียร์ใดๆ อันเนื่องมาจากการเผาไหม้ของเชื้อเพลิงนิวเคลียร์และจากกรรมวิธีใดๆ แห่งการแตกแยก ตัวทางนิวเคลียร์ซึ่งดำเนินติดต่อไปด้วยตัวเอง ก็ จบไปแล้วนะคะสำหรับข้อยกเว้นสัญญาเพิ่มเติมประกันสุขภาพแบบ เฮลล์ฟิตดีดี อย่างไรแล้วนะคะ คุณลูกค้าสามารถเปิดอ่านทบทวนได้นะคะ หากไม่เข้าใจนะคะ สามารถสอบถามไปที่ตัวแทนของท่าน หรือสอบถามไปที่บริษัทก็ได้นะคะ และท่านสามารถอ่านเพิ่มเติมได้ในกรมธรรม์ของท่านในหมวดข้อยกเว้นทั่วไปนะคะ และหมวยก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์โครงการตัวแทนมาตรฐาน ซึ่งจะจัด ในวันอาทิตย์ที่ เจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบสองจุดสามศูนย์ ถึง สิบหกจุดสามศูนย์ น ผ่านระบบโปรแกรม Zoom ท่านอยู่ที่ไม่ว่าท่านจะอยู่ที่ใด ท่านสามารถเข้าร่วมฟังธุรกิจประกันชีวิตได้ ทักหาพวกเรานะคะ เรายินดีค่ะ แล้วพบกันในคลิปถัดไป อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ